ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 4 ราศีมีโอกาสตั้งตัวรวย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหมอดูชื่อดังสำหรับหมอไก่พาทินี ที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดคำทำนาย เผยดวงชะตาคนเกิด4ราศีสุดยอดคนดวงแข็ง มีความอดทนต่ออุปสรรคสูง ในปี 67 มีโอกาสตั้งตัวและรวยได้ มีความฝันจะกลายเป็นจริง จะมีราศีใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดดวงสถิรราศีทั้ง4ราศีได้แก่ 1. ชาวราศีพฤษภ 2. ชาวราศีสิงห์ 3. ชาวราศีพิจิก และ 4. ชาวราศีกุมค่ะ สุดยอดราศีที่มีความอดทนสูง ทนทานต่ออุปสรรคยิ่งกว่าหินแกรนิต เวลาตั้งใจจะทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ภายนอกใจดี friendly แต่ในใจยึดมั่นชอบทำอะไรเดิมๆ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงบ่อย ปี 67 มีโอกาสตั้งตัวรวยได้ แต่ต้องลองเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ แล้วความฝันจะกลายเป็นจริงค่ะ ทั้งนี้สำหรับใครที่ดวงไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองกำลังดวงตก ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด หรือมีสัญญาณลางร้ายอะไรบางอย่าง ที่เป็นตัวบอกเหตุว่า ดวงคุณกำลังจะถึงฆาต จะมีเคราะห์หนัก เรามีวิธีการสะเดาะเคราะห์แบบต่างๆมาฝากกันค่ะ 1. รักษาศีลถือศีล 2. การบวช 3. กินเจ 4. ทำบุญในรูปแบบต่างๆ 5. หมั่นกรวดน้ำ ขอขมากรรม หรืออโหสิกรรมบ่อยๆ 6. สวดมนต์ปฏิบัติธรรมไหว้พระ9วัด 7. ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน 8. นอนโลงศพ และ 9. ไปไหว้หรือบูชาขอพรจากเทพเจ้าต่างๆค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ